Two, three, go.
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันนี้เบลก็ยังไม่ได้ออกจากภูเก็ตนะทุกคนตอนแรกว่าจะไปหาแม่ที่ภูเก็ตที่เอ่อสุราษฎร์ใช่ไหม แล้วคราวนี้เบลก็นั่งไลฟ์สดแล้วก็มีช็อกโกแลตมาด้วย ก็เลยลองเอามาเปิดดูนะ แล้วก็มีพี่ๆเข้ามาสั่งขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนได้เก้าห่อเบลเอามาจากสามโลนะ ตอนแรกเบลก็ว่าจะเอามาแจกร้านแล้วก็อันนี้ให้กินด้วยแต่ว่าก็ลองเอามาเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็อยากลองดูไงทุกคนเบลก็ชั่งไปเนาะสองร้อยห้าสิบกรัมได้ประมาณเก้าถุงได้เก้าถุงเนี่ยก็คือก็สั่งคนละสองคนละหนึ่งคนละสองไปเลยเบลก็แพ็คใส่กล่องนะวันนี้ตื่นแต่เช้าทุกคนเบลแบบอุ้ยเหนื่อยมากๆเลยช่วงนี้ก็คือนอนไม่เต็มอิ่มเลยแล้วทีเนี้ยก็ตื่นเช้าเด็กๆอ่ะนอนอดินกับมานานอนปรับเวลาไม่ถูกก็นอนหนุนเที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งบ้างปรับเวลาไม่ถูกเพราะว่าตีหนึ่งที่เมืองไทยที่ iran ก็เพิ่งจะสามทุ่มใช่ไหมน้องเพราะว่าที่อยู่ iran ก็คือจะนอนแต่ตั้งแต่สามทุ่มกันไปเลยก็ง่วงแล้วสามทุ่มนี่ก็คือง่วงแล้วคือเล่นกันดูทีวีกันให้เบลหลับไปก่อนแล้วบางทีนะตื่นพอตอนเช้ามาก็ไม่ยอมตื่นกันเบลก็เลยมาขนาดเบลนั่งแพ็คของเสียงสกอตเทปมันดังแก๊ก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 ก็ยังไม่ตื่นค่ะทุกคนยังไม่ตื่นเลยเบลก็เอาตาชั่งมาจาก iran ด้วยนะทุกคนตาชั่งอันเนี้ยเบลขอยืมแม่ย่ามาแม่ย่าแกมีใช่ไหมที่บ้านเบลไม่มีเบลก็เลยบอกว่าแม่ยังแกซื้อมาแกชอบซื้อมาเก็บไว้ในตู้ในชั้นวางของอะไรของแกมีทุกอย่างเหมือนร้านค้าเลยแต่ว่าแกก็จะเก็บไว้สวยๆอะไรเงี้ยเบลไม่มีแต่ว่าเบลก็ไปขอยืมมายืมแล้วไม่คืนด้วยค่ะ <laughs> ไม่คืนค่ะยืมหน่อยนะแม่นะแกก็เอาให้ทุกคนพอให้แล้วเบลก็ไม่คืนไปเบลก็เอามาด้วยวันนี้พ่อบ้านอ่ะไปเปลี่ยน ถ่านมาให้แล้วเบลก็เลยเอาขนมาด้วยนะทุกคนเป็นตาชั่งกิโลเล็กๆนั่นแหละเมื่อก่อนอ่ะเบลขายซาลาเปาใช่ไหมมันจะเป็นซาลาเปาที่เบลทำขึ้นนั่นแหละแล้วก็ทำแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆก็ส่งให้พี่ๆคนไทยทำขายได้ประมาณ สองสาม ครั้งแหละเบลเองก็ทำอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างบางทีทำรอบแรกอร่อยนะทำรอบที่สองไส้มันเค็มไปอะไรอย่างเงี้ยตัวแป้งมันก็โอเคอยู่ เบลเอาตาชั่งอันนี้แหละมาชั่งว่าเออตัวแป้งนะเอามันต้องน้ำหนักเท่ากันเวลาที่เราทำออกมาแล้วใช่ไหมซาลาเปามันก็จะฟูขึ้นมาแล้วสัดส่วนอะไรเงี้ยมันจะเท่ากันถ้าเราชั่งในปริมาณที่เท่ากันมันจะโอเคไงนั่นแหละเบลก็ไปยืมแม่ย่ามาตั้งแต่ตอนนั้นแต่จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่คืนค่ะ แต่ว่าแกก็ไม่ได้ถามเอาอะไร ถ้าแกเอาอะไรให้เราก็คือ แกก็จะให้เลยทุกคน แม่ย่าแกจะเป็นอย่างนี้ แกจะไม่ขอคืน จะมีแบบเออเอาคืนไปบ้างอะไรเงี้ย บางทีทุกวันเนี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อิหร่าน มันแพงมากทุกคน เมื่อก่อนแม่ย่าเบลนี่อู้เปลี่ยนบ่อย ผ้ามงผ้าม่านเนี่ยเปลี่ยน แต่ทุกวันนี้ก็คือแกไม่ได้เปลี่ยนแล้ว แกบอกว่ามันแพงเกินแล้วทุกอย่างที่มีสมัยก่อนอ่ะก็ถนอมใช้อย่างดีไม่ค่อยเปลี่ยน แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะเปลี่ยนบ่อยมากตอนที่เบลแต่งเข้ามาอยู่ใหม่ๆนะเปลี่ยนพาเบลไปดูนู่นดูนี่เปลี่ยนบ้านตลอดโซฟงโซฟานี่แกแทบจะไม่นั่งเลยนะทุกคนถ้าหมอไม่ห้ามนี่นั่งพื้นตลอดจ้ะถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยก็แอบนั่งพื้นอยู่บ่อย แต่ว่าพอจะลุกขึ้นเนี่ยก็ลุกยากนะทุกคนเพราะเป็นหัวเข่าอาการเดียวกันกับแม่เบลเดะแต่ว่าแม่ย่าเป็นแค่หัวเข่าหนึ่งข้าง แต่แม่เบลอ่ะเป็นที่หลังเพราะว่าทำงานกรีดยางไงทุกคนมันก็ก้มๆเงยๆเก็บน้ำยางยกปาล์มนู่นนี่นั่นมันใช้ของมันทำงานมาเป็นสิบสิบปีมันก็สึกหรอได้นะมันก็เหมือนรถยนต์นี่แหละร่างกายคนเรามันก็ต้องเข้าอู่บ้างเนาะมันก็มีแบบว่ากระดงกระดูกเสื่อมบ้างต้องได้ปงได้เปลี่ยนคันนงคันน็อตใหม่อะไรก็ว่าไปเนาะคุณหมอเขาก็จะทำให้เราไงทุกคนก็เชื่อหมอนะทุกคนแต่ยังไงก็ต้องรอเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเป็นการผ่าตัดใหญ่อะอืมยังไงก็ต้องรอเราไปพยายามคะยั้นคะยอเนี่ยไม่ได้หรือว่าบางคนเขาเจ็บหนักกว่าแม่เบลอย่างเงี้ยก็มีคือเราก็ต้องตามคิวตามเวลานั่นแหละเบลก็ไม่ได้อะไรมากมายเอาที่หมอว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ไปแบบโอ้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เบลเองก็จะพยายามติดต่อคุณหมอตามที่ทุกคนบอกนั่นแหละว่าที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวก็จะโทรไปว่าจะเป็นยังไงถ้ามันมีที่ไหนพอแบบว่าเออทำได้เขาแบบรับเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากจะพาแม่ไปจริงๆนะทุกคนเบลก็จะลองโทรไปก่อนเพราะว่าวันนี้เบลก็จะแพ็คของอะไรให้เรียบร้อยคือเบลก็เอาใส่กล่องเนี่ยใส่กล่องแล้วเบลก็จะพาเด็กๆไปส่งของแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเบลก็จะนั่งรถไปที่สุราษฎร์เลยนะทุกคนเบลแพ็คของไปสักพักเบลรู้สึกว่ากล่องมันเล็กเกินไปถ้ามันอัดอัดกันบีบๆเข้าไปพอมันพอมันไปเจอแบบว่าแสงแดดอย่างเงี้ยช็อกโกแลตมันจะนิ่มไงทุกคนกลัวว่ามันจะเละเบลก็เลยเอาเอาออกเอากล่องอันใหม่เอากล่องอันเล็กที่ซื้อมาเก็บไว้ก่อนแล้วก็ไปซื้อกล่องอันใหม่ที่มันแบบใหญ่ขึ้นกว่านี้เด็กๆก็เลยตื่นพอดีเราก็เลยมานั่งกินน้ำชาตอนเช้าอาหารเช้าชีสที่เบลเอามาด้วยนะเบลก็ไปซื้อขนมปังมาขนมปังไอ้ที่พ่อบ้านซื้อให้เนี่ย อดินไม่กินทุกคนซื้อมาก็แกะแกะครั้งหนึ่งคือขนมปังอันนี้มันจะแห้งเร็วมากถ้าเราไม่ใส่ถุงไว้เบลก็ลืมใส่ถุงไว้มันก็เลยแห้งกรอบมันพอเอาไปกินแล้วมันก็ไม่อร่อยเบลก็เลยไปซื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์มากินเนี่ยก็กินน้ำชากันตอนเช้าเบลกินน้ำตาลคริสตัลนะทุกคนแล้วก็แบบมันทำให้ช่วยลดอาการท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหงอาหารเรา แก้ท้องลงท้องร่วงมันเป็นยาสมุนไพรของคนอิหร่านเนาะก็กินอย่างเงี้ยทุกเช้าให้เด็กๆเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเลยนะน้ำตาลคริสตัลอ่ะเบลก็เอามาด้วยแล้วก็ให้อดินกับอนากินประจำเพราะว่าอาหารที่เมืองไทยก็ไม่รู้ว่าจะถูกกับท้องหรือเปล่าเพราะก็ไม่ชินเบลเองก็กินบ่อยกินมาตั้งแต่เกิดเราก็ชินแล้วแต่อดินกับอนาไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ให้กินบ่อยๆเนาะทุกคนก็กินอาหารเช้ากันเสร็จเบลก็ว่าจะพาเด็กๆออกไปข้างนอกไปซื้อกล่องไปซื้อกล่องมาแล้วก็มาแพ็คใหม่มานั่งแพ็คใหม่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมก็ไม่ได้ค่อยออกไปไหนเพราะว่าภูเก็ตก็คือร้อนมากพอร้อนมากๆแล้วฝนตกฝนตกก็เบลก็เลยแบบดูพยากรณ์อากาศก่อนที่จะออกจากห้องนะทุกคนดูพยากรณ์อากาศออกจากห้องแต่ว่าเอาโรงแรมที่เบลพักอยู่อะ มันจะมีร้านขายหนังสือแล้วก็มีเซเว่นถัดไปอีกข้างๆนึงมันก็จะมีไปรษณีย์เพราะว่าเบลมารอบแรกเราก็มีประสบการณ์แล้วไงเบลก็ว่าเออที่ภูเก็ตอ่ะมันก็มีจากเตหะรานมาลงภูเก็ตเบลว่ามันมันพอดีเป๊ะนะแต่ว่าถ้าจะลงกรุงเทพไปต่อรถไปสุราษฎร์แล้วมาหาแม่มาแพ็คที่นี่ก็มันก็ไม่มันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่ว่าเบลก็ได้เลือกมาที่นี่แล้วไงก็เลยเออเอาเอาที่นี่ให้มันเสร็จเสร็จไปเลยแล้วแพ็คช็อกโกแลตเสร็จเสร็จแล้วก็รีบส่งให้พี่ๆได้กินแล้วเบลก็จะไปหาแม่เนาะทุกคนถ้าแม่ไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้อะไรก็ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวเราก็มาหัดขับรถแล้วก็ทำใบขับขี่ไปในตัวแล้วเราก็ทำธุระของเราที่เราถ้าทำได้ก็ดีทำไม่ได้เราก็ ค่อยเริ่มใหม่มันไม่มันไม่เสียหายนะบางบางสิ่งบางอย่างอาจจะดูยากๆหน่อยแต่ว่าเราก็คงจะศึกษาแล้วก็ลองทำดูว่าเออถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจก็เริ่มใหม่มันมีอะไรดีๆให้เราดูเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้นะเบลเชื่อแบบนี้นะทุกคนเบลความหวังมันไม่มีที่สิ้นสุดอะขอแค่เราหวังเราเริ่มต้นเราทำทุกสิ่งอะมันมันได้อยู่แล้วแหละเบลว่าเบลเบลเชื่อแบบนี้นะทุกคนคือเบลก็แพ็คของเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเบลซื้อกล่องใหญ่มากว่าเดิมเด็กๆเขาก็ดูทีวี enjoy ไปนะโรงแรมเขาทีวีอะทุกคนเบลเข้ามาเบลก็นึกว่ามันเป็นทีวีเคเบิลธรรมดาเนาะแต่ว่าพอมาดูรีโมทเท่านั้นแหละมันมีคำว่า YouTube มีคำว่า Google มันเหมือนเป็นเหมือนหน้าจอโทรศัพท์ให้เรากดดู YouTube เป็นเหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็กด YouTube ดูเด็กๆก็คือชอบมากทุกคนโอ้มาโอ้มันไฮเทคดีเนาะเบลไม่เคยเห็นทุกคนเราก็เพิ่งออกจากป่า <laughs> บ้านเรามันไม่มีค่ะ เราเพิ่งออกจากป่าเราก็เลยเห็นแบบนี้โอ้มันชอบมันใช่เลยค่ะเด็กๆก็คือดู YouTube ทั้งวันเบลเวลาที่เบลแพ็คของอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ให้เด็กๆเล่นรอไปก่อนไงเขาก็จะไม่ดื้อนะทุกคนเขาก็จะเล่นของเขาไปพอเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาลงไปข้างล่างกันแค่นั้นแหละแต่อันนาก็จะมีบ้างว่าเออกินนมบ้างอะไรเงี้ยแต่น้องอดินก็คือรู้งานว่าเออแม่แม่ไม่ว่างนะหนูก็ต้องอยู่แบบนี้เขาอยู่เป็นนะเด็กสองคนนี้อยู่เป็นมากทุกคนคืออยู่กับเบลนี่ก็คือต้องต้องรู้งานไม่รู้งานก็คือไม่ได้กินขนมค่ะ พอรู้งานแล้วเราก็ให้รางวัลลูกซะหน่อยที่ช่วยแม่ทำงานก็คือก็ถามแล้วว่าอยากกินอะไร แต่ว่าก็คือไม่ให้กินของวงของหวานอะไรเงี้ยเบลไม่ให้กินแล้วเบลกลัวว่าลูกจะไม่สบาย พอกินของหวานเข้าไปปุ๊บไม่สบายปั๊บไม่สบายทันที ก็เลยไม่ให้กินก็เลยให้เลือกว่าอยากกินอะไรน้องอดินก็เลยบอกว่าอยากกินไก่ทอดเพราะเป็นสิ่งที่ชอบมาก ที่แถวแถวโรงแรมเบลมันก็จะมีลามไลท์ใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นเหมือน ศูนย์การค้านี่แหละเป็นห้างเป็นอะไรสักอย่างเนาะก็จะมีแมคโดนัลล์อยู่ในนี้เบลก็เห็นว่าเขาขายเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไก่ทอด ก็เป็นถ้วยนะก็ซื้อมา เป็นถ้วยนะคนละถ้วยกับอันนาถ้วยละแปดสิบเก้าบาททุกคนเขาก็จะมีน้ำให้ฟรีแก้วหนึ่งเบลก็เลยบอกว่ามันมันเป็นน้ำหวานเบลก็เลยว่าไม่เอา ถ้าเอามาอันนากินแน่นอนเบลก็เลยว่าเอาน้ำเปล่าแทนได้ไหมเขาก็เลยให้น้ำเปล่ามาสองขวดทุกคนก็จะเป็นไก่ทอดแบบนี้มีไก่สองชิ้นแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยเนี่ยเด็กๆก็จะกินกันเนาะเบลก็พาลูกนั่งกินอย่างนี้ก็ให้รางวัลเด็กไปที่แบบว่าเออนั่งนิ่งๆแล้วก็ไม่กวนแม่เวลาที่แม่ทำงานเราก็จะมีจังหวะในการทำว่าเราทำอะไรบ้างเนาะเนี่ยกินไก่นี่ก็ช่วยลูกกินก็ซื้อมาสองอันนะจ๊ะเบลของตัวเองเบลก็ยังไม่ซื้อเบลก็ซื้อแค่ทาโกยากิมากินชอบมากเลยทุกคนเขาทำอร่อยอร่อยร้านนี้มาทีไรก็มากินตลอดเลยส่งของเรียบร้อยอะไรเสร็จเรียบร้อยเบลก็ว่างแล้วค่ะนี้ทุกคนว่างเลยเบลก็จะพาเด็กๆกลับไปที่โรงแรมเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเบลไม่ได้มาเที่ยวเนาะเบลก็ไม่ได้ไปไหนก็พาเด็กๆไปที่โรงแรมกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็พากันไปที่โรงแรมเนาะก็จะพาเด็กๆไป enjoy ที่โรงแรมนั่นแหละอยู่ในโรงแรมน่าจะดีกว่าเพราะว่าข้างนอกมันร้อนมากแล้วเราก็เดินเอาด้วยก็เลยไปอยู่ที่โรงแรมดีกว่าเพราะว่าเด็กๆก็ชอบในห้องมีทีวงทีวีให้ดูเนาะแล้วแบบ enjoy อยู่ในห้องก็สบายๆเบลก็จะไปเก็บของรอเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางกันแต่เช้าไงทุกคนนี่แหละก็จะไปเล่น enjoy กันอยู่ที่บ้านจะดีกว่าเนาะอยู่ที่โรงแรมดีกว่าโรงแรมเนี้ยประทับใจมากทุกคนประทับใจเลยมันมีแบบเออวิวก็ดีแล้วเตียงมันก็คือเป็นแบบสามเตียงติดกันแล้วลูกก็ไม่ตกเตียงคือแบบโดนใจเบลมากทีวีอีก แม่บ้านอย่างเราเพิ่งออกจากป่าจ้าทุกคนแล้วแบบเออมันเลิศกับเบลมาก <laughs> ถ้ามีโอกาสได้มาอีกถ้ามีโอกาสนะถ้ามากับพุงกับผัวหรือว่าเอาแม่ย่ามาด้วยก็จำพามาโรงแรมนี้แหละมันเลิศทุกคนมันเลิศแล้วแบบมันดีนะแต่ว่าพ่อบ้านนางชอบป่าตองมากกว่านางไม่ค่อยชอบในเมืองนางยังไม่เคยเห็นในเมืองนะทุกคนยังไม่เคยมาเบลเองก็ยังไม่เคยพานางมาแต่ว่าถ้ามาจริงๆก็แต่เอานางก็ชอบไปเดินถนนบางลาไปเที่ยวเนาะแต่ว่าตอนนี้แก่แล้วไงไม่รู้ว่าจะเดินไหวหรือเปล่าเดินหน่อยๆนี่เหงื่อแตกซกๆนี่จะเป็นลมกองออกยอกอยู่ถนนบางลาไม่ไหว ก็คือไม่ไหว ไม่รู้ถ้ามีโอกาสนะได้มาก็พามาเนี่ยก็เบลก็ว่าจะพามาโรงแรมนี่เนี่ยมันมันอยู่ในใจเลยเดี๋ยวต้องเข้าไปให้แบบห้า star แล้วห้าดาวทุกคนโอ้เลิศอยู่นะโรงแรมนี้นะเขาก็บริการดีนะทุกคนบริการดีมากเบลพาเด็กๆกินไก่กินกงกินไก่เสร็จเรียบร้อยเนาะน้องอดินก็คือกินอ้าวกินเอาทุกคนโอ้ยว่ามันตายว่าแต่อย่างมาแต่ชอบเป็นคนที่ชอบไก่ทอดมาก แล้วแบบเนี่ยเดินมาเจอตู้หยอดเหรียญมันจะเป็นของเล่นชี้ให้เบลดูใหญ่เลยหนูอยากเล่นหนูอยากเล่นทุกคนเบลไปถามแลกเหรียญอย่างเนี้ย ก็คือเขาไม่มีเหรียญเขาเลยบอกว่าไปแลกตรงที่ food court เบลก็เลยไปแลกมาสี่สิบบาททุกคนก็ให้คนละคนละสองอันเนาะน้องอดินก็เป็นคนหมุนจ้าหมุนได้ของเล่นมาเลยไม่รู้เล่นไปแล้วก็จะไปทิ้งขยะเหมือนเดิมกลับมาถึงโรงแรมมีพี่พี่ เอฟ ซี เอาของมาฝากนะทุกคนเป็นพวกโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยมาฝากแม่เบลแล้วก็เป็นขนมขนมด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รักและเอ็นดูเบลไม่ลืมมาทีไรก็ประทับใจทุกทีพี่พี่ เอฟ ซี ก็เอ็นดูเอ็นดูเบลเสมอขอบคุณมากๆเลยค่ะโอวัลตินนี่พี่เขาก็ซื้อมาให้ยายเนาะน้องอดินก็เป็นคน คิว ซี ก่อนเลยว่าหนูชี้เอาชี้เอาหนูจะกินอันนี้หนูจะกินอันนี้โอเคจัดไปคนละแก้วกับน้องอนานะทุกคนโอวัลตินร้อนๆเราก็มีเครื่องที่โรงแรมก็มีเครื่องชงกาแฟกาต้มน้ำร้อนแบบด่วนพิเศษนะทุกคนหนึ่งวินาทีนี่ได้เลยมั้งแบบพอต้มเข้าไปมันก็เดือดพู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 ดขึ้นเลยแล้วก็ชงแบบเนี้ยเบลก็ชงแบบนี้ทุกวันกินทุกเช้าเลยนะก็คือมันอร่อยมากทุกคนโอวัลตินก็หอมอร่อยมากกินแล้วก็บำรุงร่างกายเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีบำรุงกระดูกไปในตัวเนาะกินเยอะๆบ่อยๆอดินก็จะได้แข็งแรงค่ะพรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางอีกแล้วทุกคนแต่ว่าเบลอ่ะจะเดินเบลดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วว่าการเดินทางรอบที่เบลไปหาแม่รอบที่แล้วเบลนั่งรถบัสเขาจอดบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยว่าเบลจะเลือกนั่งรถตู้ทุกคนเบลจะไปดูรถตู้แบบว่าไปถามเขาก่อนว่ารถตู้มันไปถึงเร็วไหมเพราะว่าแม่เบลอ่ะบอกว่ารถตู้เขามี จี พี เอส ตรวจจับความเร็วทุกวันนี้เขาขับไม่เร็วหรอกก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาเด็กๆนั่งรถตู้ไปนะทุกคนมันจะเป็นยังไง วันนี้ก็พักผ่อนหย่อนใจให้เต็มอิ่มพรุ่งนี้เดินทางต่อสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ